ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนปิดจ๊อบน้ำแล้งเปิดจ๊อบน้ำหลากแล้วกรมชลประทานนะ <laughs> จะบอกให้สวัสดีครับขณะนี้ผมยืนอยู่ที่สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ
แงนดูเมฆฝนบนฟ้า คลึ้มดำคล้ำมาพื้นฟ้าก็มืด
ฤดูแล้งสิ้นไปแล้วต่อไปนี้จะมีแต่ฤดูฝนฝนฝนน้ำน้ำน้ำและก็น้ำนู่นนะครับเมฆอยู่ในน้ำแล้ว <laughs> เพราะโควิดมีพิษร้ายจึงต้องแถลงข่าวผ่านระบบ video conferlance ซึ่งรัฐมนตรีเกษตรเตรียมรับฤดูฝนเต็มที่และปิดจ๊อบภัยแล้งไปแล้ว
ภัยแล้งผ่านมาได้ด้วยดี น้ำท่วมน้ำหลากต้องเตรียมตัวบูรณาการทำงานร่วมกัน
ขณะที่กรมชลประทานมุ่งมั่นในหน้าฝนนี้จะช่วยพี่น้องทุกวิถีทำกินและภัยน้ำหลาก
ฤดูแล้งที่ผ่านมากรมชลประทานบริหารจัดการน้ำตามแผนไม่กระทบกับเกษตรกรและประชาชนฤดูฝนปี 2564 เฝ้าระวังและรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยเพียงพอ
ส่วนแขนขาคือสำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานเตรียมความพร้อมทั้ง7ส่วนบริหารเครื่องจักรกลทั่วประเทศเพื่อรับกับหน้าฝน
สำนักเครื่องจักรกลมีความพร้อมที่จะรับมือฤดูฝน เรามีศูนย์เครื่องจักรกลทั่วประเทศสามารถเข้าดูแลพี่น้องเกษตรกรได้ทันท่วงทีภายใน 24 ชั่วโมง
และด้านหลังนี้ก็คือส่วนหนึ่งของเขี้ยวเล็บของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานที่ช่วยพี่น้องในงานแล้งงานท่วม ได้ครับ <laughs> ขอให้ทุกอย่างฉับไวและเป็นไปดังวาจาที่ลั่นกันไว้เถิดขอรับ ไม่ว่าจะหลากไม่ว่าจะแล้งพวกเขาต้องทำงานเพื่อแผ่นดินไทย
ไอทอทหารยอยักษ์ทุกคนรู้จักและอ่านว่าทอไทย ปัจจุบันบ้านเราเดี๋ยวนี้มีอะไรดีๆนะ จะบอกให้
อยากเห็นบ้านเมืองเจริญ
อยากเห็นเมืองไทยเจริญ
คำรณขอเชิญร่วมมือร่วมใจ
คำรณขอเชิญและร่วมมือร่วมใจ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณไม่อยากเห็นพี่น้องทุกคนต้องมาเผชิญกับภัยแล้งภัยท่วมเช่นทุกปีแต่ก็หนีไม่พ้นนะ <laughs> จะบอกให้ไปชมกันเลยครับ
ไปค่ะ
<laughs> ตอนเกษตรอัจฉริยะเกษตร AI แต่การส่งเสริมยังขาดปัจจัยอีกบานตะไทยนะ <laughs> จะบอกให้พูดถึงโดรน
เราอยากได้
แต่ยัง
เอื้อมไม่ถึง
<laughs>
เจ้าอยู่สูงสุดซอยดังเดือนลอยละลองกระต่ายน้อยคอยมอง
อยากได้บ่
อยากได้
<laughs> นี่คือโดรนเพื่อการเกษตรสัญชาติไทยที่เราควรภาคภูมิใจมีโรงงานผลิตและประกอบในไทยได้รับใบรับรองมาตรฐานยานยนต์เทียบเท่ากับรถยนต์คุณภาพสูงของยุโรปคือ BMW และ Benz ราคาจึงอาจสูงกว่าโดรนทั่วไปที่สั่งซื้อส่วนต่างๆจากจีนมาประกอบในไทยแล้วขายราคาถูก
เราแตกต่างตรงไหน
เซกุโมเป็นโดรนสัญชาติไทย ผลิตโดยวิศวกรคนไทย โรงงานที่ผลิตได้รับมาตรฐานสากล
โดรนเซกุโมแบรนด์เพื่อการเกษตรเจ้านี้มุ่งหวังที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรในการฉีดพ่นมุมสูงให้ปุ๋ยและช่วยไล่แมลงศัตรูพืชโดยพ่นฉีดจากบนฟ้า
เรามีมาตรฐาน ISO 9001 โรงงานยังมีมาตรฐานการผลิต IATF 16949 เป็นมาตรฐานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ระดับโลก เป็นมาตรฐานสูงสุดในปัจจุบันละ
ทั้งช่วยลดต้นทุนเรื่องเวลาค่าแรงเอาเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่นได้อีก
ไวได้ดังใจเร็วทันใจ
ปัญหาของเกษตรกรเหมือนกันคือไม่มีแหล่งเงินทุนที่จะไปซื้อเข้าถึงยากทำให้ภาคการผลิตเครื่องจักรเกษตรในประเทศไทยไม่พัฒนาเท่าที่ควร
ไม่ดีเราไม่
ขาย
ไม่ดีเราไม่
ทำ
เกษตรเขตร้อนของไทยก้าวไกลไม่แพ้ใครในโลกนี้แต่รัฐต้องลงลึกถึงแหล่งทุนให้ผู้ผลิตและผู้ใช้คือเกษตรกรด้วยครับ
ขอร้องอยู่พินมาขับโดนบินกับพี่เอามาให้
พับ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 
ดีใจได้ไปเมืองราชดูเด่นผางาดเมืองราชบุรีเกษตรกรรมเข้ามากมีอุตสาหกรรมน้องพี่ก็ดีเหมือนกัน ราชบุรีอยู่มานานวันสวยเลิศเจิดชานนอกเมืองนี้ไงเอ้า
ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากเห็นเกษตรกรทุกคนใช้นวัตกรรมใหม่ๆและก้าวไกลไปกับวิถีเกษตรแบบเด่นผงาดราชบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ คำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีจะมีพระอุโบสถ
มาร่วมบุญสร้างโบสถ์อาจารย์ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมบุญด้วยกันเหรียญรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานี
วันท่าแล้วให้สมพร